นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ ยังไม่ได้เก็บแมปเลยนะครับ พอเราวาร์ปมาปุ๊บเราก็จะเจอพี่คนนี้นะฮะ เราก็จะ วิ่งไปเลย จะวิ่งไป ผ่านมังกรนะฮะ <laughs> เราจะไปยังหอคอยนั้นนะครับ เห็นไหมฮะนู่นหอคอยตรงนั้นนะครับ มีหอคอยอยู่นะฮะ ผมจะ วิ่งผ่านมังกรนี้ไปเลยละกันนะฮะ มังกรน่ารักตีเราทีเดียวก็ตาย มังกรจงหันไป ไม่อยากคุยกัน ใจเย็นๆ ทำไมไม่หันไป เอ้ย อย่าหันมานะ อย่าหันนะ ควบม้าด้วยความเร็ว และเราก็ดูตูดมังกรนะครับ <laughs> มังกรแบบว่าอะไรอ่ะ ไหนว่าจะสู้กัน พอมาที่นี่นะครับ จะเห็นว่ามีหออยู่ตรงนั้นนะฮะ แต่ว่า นั่นมันหอ ป้อมฟารอสนี่นา ใช่ไหมครับ อุ้ยอุ้ย หออยู่ตรงนู้น เราต้องเดินมาทางนี้นะครับ นี่ เดินย้อนกลับมา ฟ้าผ่าซะ อร่อยเลย ที่นี่นะครับ มีตังค์ด้วยนะฮะ เงินปากผีนะครับ ใครอยากจะได้ แล้วที่นี่ก็จะมีลมหมุนอยู่นะฮะ เราจะต้องใช้ลมหมุนนี้ในการขึ้นไปบนหลังคาของหออันนี้นะครับ โช เราก็หันหน้าไปทางนี้นะฮะ จะเห็นมีระเบียงอยู่ เราก็กระโดดขึ้นไปเลย โช ตกมา ไม่ตก <laughs> ตกไม่ตรง <laughs> ตกไม่ตรงนะฮะ โช ตกไม่ตรงไหม แล้วก็ลงมานะครับ โอ้โห ถ้าลงแบบ เฮ้ย <laughs> แสดงถึงความเซียนนะในการขี่ม้าว่า ม้ามันพยศ <laughs> ม้ามันดุนะครับ พี่จะขึ้นอะไรกันนักกันหนา เรียบร้อยนะครับ เราก็จะขึ้นไปนะครับ เราจะไปเพิ่มความจุ ไปสิ ไปสิ เป็นไง เป็นไงโถเอ้ย เมื่อไหร่ผมเราจะงอกสักทีเนาะ ถ้าถือคบเพลิงอยู่อย่างนี้ ผมนายไม่มีวันงอกหรอก แม้แต่จ้อยหล่อๆ เฮ้อ เรียบร้อยนะฮะ เราก็ได้หินความทรงจำนะครับ